สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Channel Apple c o l y ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาในโหมดของเรื่องความสวยความงามกันอีกแล้วนะคะเอ่อเดือนที่แล้วนะคะ ครบ หนึ่ง เดือนเมื่อวานพอดีเลย ที่เปิ้ลไปฉีดตัว Rejuran กับ Meso Chanel นะคะ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยก็คงได้ยินมาอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะทำให้รูขุมขนของเรานะคะ ตื้นขึ้นนะคะ ดูแบบฟูขึ้น อันนี้คือ confirm ว่าจริงนะ แล้วก็เอ่อจะช่วยทำให้แบบว่าชุ่มชื้นแต่งหน้าง่าย คือก็แบบว่าเออก็ใช่แหละอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆคือเรื่องชุ่มชื้นเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ทำหน้าไม่ได้พักเลยเหมือนกันนะคะ ก็เลยบอกว่าเออมันมันคงจะช่วยเหรอมั้งอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าที่เห็นชัดๆคือตัวรูขุมขนตรงนี้นะคะ ช่วงเนี้ยคือแบบฟูขึ้นแล้วดูแบบดูหน้าอิ่มขึ้น อันนี้คือประทับใจมากนะคะ แต่พอมาเดือนนี้ค่ะ เราก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะที่มาใหม่แล้วเขาก็เคลมว่าอยู่ได้ถึง หกถึงเก้า เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือตัว Belotero Revive ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นฟิลเลอร์ที่จะผสมเอ่อที่จะรวมนะคะ มีส่วนผสมก็คือจะเป็นตัว Hyaluronic นะคะ กับตัวกลีเซอไรด์ที่จะทำให้มันแบบว่าอยู่ใต้ผิวแล้วทำให้แบบว่าชุ่มชื้นคูณเท่าไหร่ไม่รู้อะไรเงี้ย เออแบบว่าชุ่มชื้นคูณสิบอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะทำให้อยู่ได้นานถึง หกถึงเก้า เดือนกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าตัว Rejuran เนี่ยอยู่ได้แค่เดือนเดียวเราก็ต้องมากระตุ้นใช่ไหม ส่วนตัวเนี้ยเอาสัก สาม เดือนแล้วมาทำทีก็เออก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แบบว่าแพงเวอร์วังอะไรนะคะ แต่ก็ครั้งนี้จะทำอันเดียวจะไม่ได้ทำตัว Chanel ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัว Rejuran คือบอกแล้วว่าประทับใจเพราะขนรูขุมขนเนี่ยฟูกระชับขึ้นแต่ Belotero Revive นะคะ เขาจะฉีดแค่ช่วงนี้ เขาจะไม่ฉีดช่วงหน้าผากด้วย เพราะว่ามันเป็นฟิลเลอร์เนาะ เพราะยังไงถ้าสมมุติว่ามันไปอุดตันพวกรูขุมขนหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเกิดปัญหานะคะ อาจจะเป็นแบบรอยแดงหรือเป็นสิวขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็คือไหนๆก็จะไปคลินิกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทากันแดดนะคะ ออกมาเลยหน้าสดกันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือหน้าสดนะจ๊ะ นะคะ เราทากันแดดกันอย่างเดียวเนาะ ทากันแดดเขียนคิ้วเรียบร้อยออกมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่คลินิกไปดูว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ไปกัน และตอนนี้ก็มาถึงคลินิกแล้วนะคะ วันนี้เราเข้ามาที่คลินิกมองละมุนนี่เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา clean หน้ากันก่อนนะคะ ก็อย่างที่บอกคือเราจะไม่ฉีดหน้าผาก เพราะฉะนั้นก็จะ clean เฉพาะช่วงข้างแก้มนะคะ น้องพยาบาลก็มาจัดการให้นี่ มือเบามาก และอย่างคือเราไม่ได้รองพื้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเช็ดก็ง่ายหน่อย
จะเน้นบริเวณหน้าแก้มค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นจุดที่ตกกระทบอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงค่ะ
หน้าผากน่าจะเจ็บกว่ามั้ง
อ่าหน้าผากหน้าผากจะจี๊ดกว่าค่ะ
อืม
แต่ตัวนี้จะฉีดหน้าผากไม่ได้
เดือนที่แล้วพี่มาฉีดรีจูรัน
ใช่ตัวนี้จะเจ็บน้อยกว่าค่ะ
รู้สึกแบบโอเคอะ
รีจูรันเป็นไงบ้างคะตอนนั้นแสบไหม
จำไม่ได้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะทนได้เพราะพี่ไม่ปอดแหกเหมือนเพื่อนพี่ไง
<laughs> ฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ยรีจูรัน
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ไหม
ก็ไม่ถ่ายให้เลย
ครั้งเดียวแล้วก็ รูขุมขนแบบฟูขึ้นเลยนะ
<laughs> ดีขึ้นใช่ไหม
คือดีงามอะ
ตัวนี้ก็เป็นฟิลเลอร์งานผิวก็ช่วยเรื่องรูขุมขนมันก็จะ
นี่นะคะตอนนี้ก็ทายาชาแล้วแล้วก็มีผู้ร่วมชะตากรรมเออตอนแรกว่าจะมาเป็นเพื่อนสักพักว่าทำเจ็บเป็นเพื่อนกัน <laughs> ก็ตอนนี้ทาก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีที่รอยาชา หลังจากที่ครบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ มีน้องพยาบาลเข้ามาอธิบายว่าเป็นของแท้นะคะ ดูยังไง สแกนยังไง แล้วก็มาขูดให้ดูบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็ให้สแกนตัว คิว อาร์ code ด้วยนะคะ ว่ามันจะต้องตรงกันนะคะกับเลข อธิบายอย่างละเอียดนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจกับสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของทางคลินิกนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ เขาก็จะมีการแกะให้ดูนะคะ แล้วก็มีให้เช็คเลขล็อตแบบละเอียดมาก แล้วน้องก็อธิบายจนสาแก่ใจนะคะ แล้วก็จะมีกล่องให้เรากลับบ้านด้วย แต่ว่าอันนี้เปิ้ลกับเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ที่คลินิกแล้วกัน อธิบายรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็คลีนหน้าแล้วก็เตรียมเข้าไปพบคุณหมอเพื่อที่จะทำการฉีดได้เลยค่ะ
ฉีดนะครับสองข้างนะ ก็คือตรงแก้มเนี่ยข้างละ ศูนย์จุดห้า ซีซีนะครับ เดี๋ยวให้น้ำประคบน้ำแข็งให้เย็นจัดเลย
เดี๋ยวประคบน้ำแข็งให้นะคะ
ตัวนี้ไม่แสบเท่า Rejuran นะฮะ
ค่ะ
ตัว Revive นะครับเป็นฟิลเลอร์เนาะฟิลเลอร์ที่จะเอาไว้ฉีดด้านบนงานผิวได้เลย
เสร็จแล้วประคบรอยข้างก็ได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับผม เย็นไหมครับเย็นไหม
ค่ะเยอะแล้วค่ะ
เย็นไหมคะ
โอเคนิดนึงนะครับ
จี๊ดจี๊ดนิดนึงนะคะ
ฉีดนะคะ ฉีดนะคะฉีดฉีด ปวดไหม
นิดหน่อยค่ะได้อยู่
นิดนึงนะโอเคต่อเลยนะครับ
ไหวนะคะเดี๋ยวต่อเลยนะ
ที่มันรูขุมขนกว้างๆหรือว่ามีรอยหลุมสิวนะ ตัวนี้หลังฉีดไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะจะเห็นผลเต็มที่ ด้วยความที่เขาเป็นฟิลเลอร์นะก็จะมี เอช เอ เป็นส่วนผสมหลักแล้วก็จะมีกลีเซอรอลนะครับตัวนี้มันจะ ดึงน้ำเข้าหาตัว มันจะฟูเต็มขึ้นเลยนะครับ นี่นะคะ แสบมากไหม
ไม่ค่ะ
หลักๆที่ฉีดก็คืออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับข้างละ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า สิบจุด ก็ดื่มน้ำเยอะๆเลยช่วงนี้อย่าให้ขาดน้ำเปล่านี่แหละก็
ค่ะ
สองถึงสาม ลิตรเนาะ
ของเปิ้ลฉีดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวของเพื่อนสาวค่ะ ตอนแรกนางก็จะมาถือกล้องให้อย่างเดียวนะคะ สรุปคือมาฉีดเป็นเพื่อนกันซะอย่างนั้น <laughs> โอเคค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คุณหมอก็จิ้มประมาณสักข้างละเอ่อยี่สิบจุดนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็คุณหมอน่าจะแบบแซะเพื่อที่จะให้มันฟูเนาะ นี่นะคะ ก็อาจจะเขียวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีตัวนี้ เจลเย็นนะคะ คอยประคบอยู่นะ คุณหมอบอกว่าประมาณสักเจ็ดวันนะคะ กินน้ำเยอะๆเนาะ แล้วมันก็จะฟูขึ้นเพราะมันเป็นฟิลเลอร์นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเห็นรอยเข็มนิดหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็ประคบเอานะคะ แล้วก็ ถือว่าดีเพราะว่าเอาจริงๆคือมันฟูขึ้นเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าแบบ ฟูขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะคะ เปิ้ลก็รู้สึกว่าเปิ้ล happy กับตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ เอาจริงมันก็เจ็บน้อยกว่า Rejuran จริงๆนะคะ ก็เจ็บในระดับที่ทนได้นะคะ คุณหมอก็น่ารักแบบเจ็บไหมครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คอยชวนคุยทำให้เราแบบว่าไม่ตื่นกลัว <laughs> เดี๋ยวอีกเจ็ดวันนะคะ จะมารีวิวว่าผลเป็นยังไงบ้างนะว่ารูขุมขนเนี่ยจะฟูขึ้นอีกไหมนะคะ หรือว่าจะมี ผลเป็นยังไงนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามกันนะคะ ค่ะนี่ก็วันที่สองนะคะ หลังจากเมื่อวานไปฉีด Rejuran มา ก็จะมีตรงนี้ที่เขียว แต่เมื่อวานกลับมาปุ๊บก็ใช้น้ำแข็งประคบเลยนะคะ ก็ดีขึ้น รูขุมขน ก็ตื้นขึ้นอยู่นะคะ ก็คือตื้นตั้งแต่ทำแล้วแหละ อันนี้คือเป็นสิว นี่ก็สิว โอเค วันที่สองจ้า ค่ะ นี่ก็วันที่สามแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งไปออกกำลังกายมานะคะ แล้วก็ทากันแดดกับเขียนคิ้วแค่นั้นนะคะ ผิวก็คือก็โอเคนะ รอยเขียวเบาลงเมื่อวานได้ประคบแป๊บหนึ่ง ผิวคือที่รูๆคือแบบฟูขึ้นเต็มมากนะคะ ที่เป็นแบบว่ารูขุมขนอะไรเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ก็ยังไม่ได้ทารองพื้น เพราะว่าสองสามวันนี้ไม่ได้ไปไหนเนาะ โอเคค่ะ วันที่สาม มาค่ะ ลุยกันต่อวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆ บอกเลยว่าวันนี้รูขุมขนเบลอ แล้วก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ คือประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะวันนี้แต่งหน้าก็คือไม่ต้องใช้ตัวไพรเมอร์เลยนะคะ คือดีมาก โอเคค่ะ อันนี้วันที่ห้านะคะ ตรงนี้ก็ เป็นรอยเขียว แต่คือรูขุมขนคือกระชับมาก แล้วก็ฟูเต็มนะคะ เหลืออีกสองวัน ค่ะ วันนี้วันที่หกนะคะ รูขุมขนมา เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้คือเพิ่งไปออกกำลังกายมาเสร็จแล้วก็ เอ่อ เสร็จแล้วก็มาถ่ายเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรอยเขียว คือจะบอกว่าจริงๆคือ เราประคบแค่สองวันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ชิล เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้คือเริ่มเหลืองแล้วแหละ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นรอยเก่าที่มันเป็นแบบบุ๋มลงไปอะไรเงี้ย แล้วคุณหมอน่าจะ เอ่อ เดี๋ยวซูมซิ ได้ไหมเอ่ย แล้วคุณหมอน่าจะแบบ งัดพังผืดนะคะ มันก็เลยแบบว่าอาจจะเขียว อืม นี่นะคะ อ่า โอเคค่ะ เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ผลคือดีนะจ๊ะ รูขุมขนดูแบบเต็มฟูขึ้น ตอนนี้คือไพรเมอร์ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ โอเค เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจ้า ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้วนะคะ ครบ เจ็ด วันที่เราไปฉีด Belotero Revive นะคะ ผลก็คือรูขุมขนนะคะ ดูตื้นขึ้นแบบว่าเยอะมากนะคะ คือฟูขึ้นเลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะที่อยากจะทำให้รูขุมขนตื้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็แนะนำมี สอง อย่างก็คือตัว Rejuran กับตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย Belotero Revive นะคะ ก็จะอยู่ได้สามถึงเอ่อหกถึงเก้าเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ลองดูว่าใครเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าของเปิ้ลกับของคุณบอลเพื่อนเปิ้ลที่เอ่อไปฉีดด้วยกันนะคะ ก็วันนี้คุยกันก็บอกว่าเฮ้ยโอเคเลย รู้สึกว่าฟูขึ้นอะไรเงี้ย แล้วที่มากกว่าฟูรูขุมขนก็คือแบบว่าหน้าก็จะดูแบบ ฟูๆขึ้นด้วย ดูอ้วนๆขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยยังตัดสินใจอยู่ว่าไอ้ที่ฟูเนี่ยเพราะว่าอ้วนหรือว่าเพราะตัวเอ่อฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะ แต่ก็ผลสรุปโดยรวมคือดีมากเปิ้ลรู้สึกว่า happy มาก แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบ รูขุมขนจะแบบลึกจะนู่นนี่ได้เลยนะคะ ถือว่าดีทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจก็แนะนำนะ เอาจริงๆส่วนตัวคือชอบเลยนะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะ ก็รบกวนกดด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ครบ เจ็ด วันแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย